สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ วันนี้พามาดูนะคะ เป็น D-MAX ศูนย์สองสี่ ประตูนะคะ ติดชุดคานขวางพร้อมแฟริ่งนะคะสำหรับเอาไปบรรทุกเต็นท์นอน หรือว่าจะติด awning เพิ่มในอนาคตได้นะคะ ตัวนี้เราใส่ยางด้านบนลาอาคานขวางให้ด้วยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ หนาแข็งแรงนะคะ และอันนี้คือติดแฟริ่งนะคะ ช่วยลดเสียงลมขณะรถวิ่งนะคะ ไม่ได้มีผลกระทบใดๆต่อการวางเต็นท์หลังคานะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยยึดใต้คานใช่ไหมคะ ยึดใต้คานแล้วเราก็สามารถเอาตัวเต็นท์วางทับได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโดยรอบนะคะ นี่นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์หนึ่ง สีดำนะคะ คานตัวนี้จะหนาแข็งแรงมากนะคะ สามารถรองรับเต็นท์นอนได้ อย่างดีเยี่ยมนะคะ คันนี้เราเพิ่มยางด้านบนคานขวางให้ด้วยนะคะ คานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์หนึ่ง สีดำนะคะ สวยงามมากค่ะ หนาแข็งแรงสวยงามค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สามารถ สอบถามหรือจะเข้ามาดูสินค้าจริงนะคะ ว่ามันหนาจริงไหมแข็งแรงจริงไหมนะคะ ได้ที่หน้าร้านเรานะคะ เรามีบริการติดตั้งให้ฟรีนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาที่หน้าร้านนะคะ เราก็บริการจัดส่งให้ฟรีนะคะ หรือจะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศเลยนะคะ เห็นไหมคะ พอติดแฟริ่งเข้าไปแล้วหล่อเลยค่ะ เท่เลย แฟริ่งของเรานะคะ ก็เป็นอะคริลิกหนานะคะ ย้ำนะคะว่าหนานะคะ แล้วก็ทึบแสงนะคะ หนาทึบแสงสีดำ ส่วนชุดติดตั้งนี่จะเป็นชุดติดตั้งสแตนเลสแท้นะคะ อ่า หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ เดี๋ยวมีอะไรเราจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ